สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ PS9 สื่อสร้างสรรค์สังคมในเชิงบวกจากสสว.9 จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ เสริมสร้างวิชาการบนฐานธรรม หนุนนำความรู้สู่ความยั่งยืน และวันนี้เราพาทุกท่านมาพบกับกิจกรรมภายใต้ศูนย์บริการวิชาการพัฒนาสังคม และจัดสวัสดิการสังคมประจำปี 2563 นั่นก็คือกิจกรรม Social Lab หรือกิจกรรม Social Smart City ซึ่งทุกคนทราบดีกันว่าในปัจจุบันนี้นะคะ เรากำลังประสบปัญหาทางสังคมนะคะ นั่นก็คือในเรื่องของการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนาหรือโควิด -19 นะคะ และในพื้นที่ของจังหวัดเชียงใหม่เอง ก็จะมีในเรื่องของแนวทางการดำเนินงานในพื้นที่ค่ะ และวันนี้นะคะ เราก็จะพาทุกท่านไปพบกับการดำเนินงานของหน่วยงานวันโฮมซึ่งเป็นหน่วยงานในกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะ ว่าเขามีกิจกรรมหรือว่าแนวทางการดำเนินงานอย่างไรค่ะ
Social Lab หรือพื้นที่ปฏิบัติการพัฒนาสังคม เป็นหนึ่งในกิจกรรมของการดำเนินงาน โครงการศูนย์บริการวิชาการพัฒนาสังคม และจัดสวัสดิการสังคมในระดับพื้นที่ ของสำนักงานส่งเสริมและสนับสนุนวิชาการ 1-11 สำนักงานปลัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ คือการศึกษาสภาพปัญหา ร่วมดำเนินงานติดตามและถอดบทเรียน เพื่อส่งเสริมให้เกิดการมีส่วนร่วมของประชารัฐเพื่อสังคมในชุมชน โดยมีองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เป็นเจ้าภาพ สร้างชุมชนจัดการตนเอง เริ่มที่การจัดการข้อมูล ช่วยเหลือ คุ้มครอง ป้องกัน นำไปสู่การจัดสวัสดิการสังคม และพัฒนาสังคมอย่างเป็นระบบ เพื่อก้าวไปสู่การเป็น Social Smart City ชุมชนต้นแบบด้านสังคมต่อไป วันนี้ในพื้นที่รับผิดชอบของสำนักงานส่งเสริมและสนับสนุนวิชาการ 9 จังหวัดเชียงใหม่ มีการขับเคลื่อนงาน Social Lab หรือพื้นที่ปฏิบัติการพัฒนาสังคม เพื่อก้าวไปสู่การเป็น Social Smart City ชุมชนต้นแบบด้านสังคม ในพื้นที่ตำบลแม่คือ อำเภอดอยสะเก็ด จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ และท่ามกลางสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 ทีมงานหน่วยงานกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดเชียงใหม่ หรือทีมวันโฮมเชียงใหม่ จึงร่วมกันขับเคลื่อนงาน Social Lab ภายใต้ประเด็น การป้องกันและแก้ไขปัญหาโควิด -19 ด้วยชุมชน เพื่อรูปแบบการพัฒนาที่เหมาะสมในพื้นที่ โดยการมีส่วนร่วมของประชารัฐเพื่อสังคมในชุมชน และสามารถขยายผลไปประยุกต์ใช้ในพื้นที่อื่นได้ต่อไป
หมู่2ค่ะ หมู่1ค่ะ โอเค
ค่ะวันนี้นะคะ เป็นวันแรกนะคะที่ทางทีมงานวันโฮมของสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดเชียงใหม่แล้วก็หน่วยงานของสังกัดกระทรวงพม.ในจังหวัดเชียงใหม่นะคะมาลงพื้นที่ที่ตำบลแม่คือซึ่งมีเทศบาลท่านนายกนะคะเป็นกำลังสำคัญนะคะวันนี้เรามาเยี่ยมบ้านของผู้ที่ประสบปัญหาความเดือดร้อนนะคะจำนวน5หลังแล้วก็มีการมอบของนะคะเครื่องอุปโภคบริโภคที่ เป็นข้าวสารอาหารแห้งแล้วก็พืชผักผลไม้นะคะให้กับราษฎรนะคะหน่วยงานวันโฮมของเชียงใหม่จะลงสำรวจในเทศบาลตำบลแม่คือนี้แล้วก็จะอุดช่องโหว่นะคะว่าบ้านไหนที่ประสบปัญหาความเดือดร้อนอย่างเช่นวันนี้นะคะข้างหลังนี้คุณตาคุณยายนะคะ2คนนะคะเป็นผู้สูงอายุสภาพบ้านนี้ไม่ค่อยจะ ดีเท่าไหร่นะคะแล้วก็เราอาจจะต้องทำโครงการในการปรับปรุงซ่อมแซม บ้านสำหรับผู้สูงอายุและผู้พิการนะคะอันนี้คือจุดเริ่มแรกของการทำงานนะคะแล้วก็อีกหลังหนึ่งนะคะซึ่งเราไปเยี่ยมมานี้ก็มีผู้พิการ2คนนะคะซึ่งเป็นทั้งแม่และลูกนะคะซึ่งนั่งวีลแชร์ทั้งคู่ไม่สามารถที่จะ ใช้ชีวิตปกติได้นะคะซึ่งอันนี้เนี่ยทางทีมงานวันโฮมของเรานะคะหลายหน่วยงานในจังหวัดเชียงใหม่นี้นะคะสังกัดพม.เนี่ยจะร่วมมือกันเพื่อที่จะทำให้ชุมชนหรือตำบลเทศบาลตำบล แม่คือนี้นะคะพึ่งตนเองให้ได้ค่ะอันนี้คือจุดเริ่มต้นในการทำของโครงการนะคะ Social Smart City ซึ่งทางทีมวันโฮมพม.เชียงใหม่นะคะได้เริ่มทำโครงการโดยใช้พื้นที่ของเทศบาลตำบลแม่คือเป็นพื้นที่แรกนะคะในการดำเนินโครงการในวันนี้นะคะ
ตำบลแม่คือมีการดำเนินงานด้านสวัสดิการสังคมในทุกกลุ่มเป้าหมาย มีการจัดทำข้อมูลและพัฒนาข้อมูลร่วมกับมหาวิทยาลัยพายัพจังหวัดเชียงใหม่ และมีการขับเคลื่อนการดำเนินงานเพื่อเสริมสร้างสวัสดิการให้กับประชากรในพื้นที่ โดยการประสานกับหน่วยงานทั้งภายในและภายนอก
ครับก่อนอื่นนะครับผมในนามนายกเทศมนตรีตำบลแม่คืออำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่ต้องขอขอบคุณกระทรวงพม.นะครับ ที่ได้ลงพื้นที่และนำพื้นที่เทศบาลตำบลแม่คือนำร่องในเรื่องของการดูแล ความเป็นอยู่คุณภาพชีวิตของ ผู้สูงอายุผู้พิการเด็กและสตรีนะครับ และวันนี้กระทรวงได้นำสิ่งของมาบรรเทาความเดือดร้อนและนอกจากนั้น ยังติดตาม ที่จะช่วยเหลือซ่อมแซมบ้านแล้วก็จะให้ความอนุเคราะห์ ช่วยเหลือในด้านต่างๆอีกมากมาย ในนามของพี่น้องตำบลแม่คือต้องขอขอบคุณไปอย่างสูงนะครับที่ทางกระทรวงได้เลือก เทศบาลตำบลแม่คือพี่น้องตำบลแม่คือเป็นต้นแบบในการ จัดทำโครงการในครั้งนี้นะครับ
และในช่วงการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ในพื้นที่ตำบลแม่คือไม่พบผู้ติดเชื้อ แต่มีสถานที่เสี่ยงที่มีการรวมกลุ่มของประชาชนหลายแห่ง ได้มีการดำเนินการในการป้องกันและแก้ไขปัญหาโควิด -19 อย่างเข้มแข็ง ด้วยพลังจากเครือข่ายในพื้นที่ และเจ้าหน้าที่ทุกภาคส่วน
ในส่วนของตำบลแม่คือเนี่ยนะคะก็จะมีการป้องกันในเรื่องของ การป้องกันโควิด -19 นี่นะคะก็จะ มีการป้องกันอยู่ทุกจุดนะคะมีทีมงานอสมนะคะใน การช่วยคัดกรองนะคะมีการแจกเบี้ยนะคะก็จะมีการคัดกรองอะไรต่างๆนะคะทีนี้ในเรื่องของความต้องการที่จะให้ได้รับความช่วยเหลือในชุมชนนะคะก็จะเป็นด้านผู้ป่วยติดเตียงนะคะยังต้องการ แพมเพิร์สหรือว่าต้องการการซ่อมแซมบ้านห้องน้ำนะคะเพื่อที่จะได้ พัฒนาคุณภาพชีวิตให้ครบให้ทุกหลังคาเรือนนี้นะคะก็ยังขาดงบประมาณอยู่นะคะ ในส่วนของเทศบาลตำบลแม่คือมีงบประมาณยังไม่เพียงพอนะคะก็ต้องประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะที่จะเข้ามาร่วมนะคะอย่างเช่น บ้านพักเด็กนะคะแล้วก็ในส่วนของ บ้านธรรมปกรณ์นะคะพมจ.จังหวัดเชียงใหม่นะคะที่จะ เข้ามาร่วมงาน ในการช่วยเหลือให้มากขึ้นได้รับการบริการอย่างทั่วถึงนะคะ
ถึงแม้ในวันนี้ในพื้นที่ตำบลแม่คือจะไม่พบผู้ติดเชื้อ แต่ยังมีผู้ได้รับผลกระทบและประสบปัญหาความยากลำบากที่ยังรอคอยความช่วยเหลือและเยียวยา ทีมวันโฮมเชียงใหม่จึงร่วมกันขับเคลื่อนงาน โดยได้ประสานความร่วมมือในการให้ความช่วยเหลือเบื้องต้น เป็นการบรรเทาสภาพความเดือดร้อนเร่งด่วน โดยการมอบเครื่องอุปโภคบริโภค และการช่วยเหลือสงเคราะห์ผู้ประสบปัญหา การลงพื้นที่เยี่ยมบ้านสอบข้อเท็จจริงผู้ประสบปัญหา เพื่อพิจารณาให้การช่วยเหลือและประสานการช่วยเหลือเยียวยาอย่างเหมาะสม รวมไปถึงการวิเคราะห์วางแผนในการดำเนินงาน เพื่อร่วมกันขับเคลื่อนให้เป็นพื้นที่ปฏิบัติการพัฒนาสังคม เป็นชุมชนต้นแบบที่เข้มแข็ง มีจิตอาสา เข้าถึงสิทธิ สวัสดิการ กินอิ่มนอนอุ่น ลดการพึ่งพาจากภาครัฐ ภายใต้การบูรณาการระบบ คน งาน งบประมาณ และทุนทางสังคม กับภาคีเครือข่าย ทั้งในและนอกกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ แบบ 360 องศา เกิดกระบวนการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ถ่ายโอนประสบการณ์ เป็น Social Lab ด้านการพัฒนาสังคม ที่มุ่งสู่ความมั่นคงของมนุษย์ต่อไป
ร่วมขับเคลื่อนพื้นที่ปฏิบัติการพัฒนาสังคม Social Lab สู่ Social Smart City ไปพร้อมๆกันนะคะ ครอบครัวอบอุ่น ชุมชนเข้มแข็ง สู่ชุมชนต้นแบบด้านการพัฒนาสังคม สุธร มณีคำถ่ายภาพ แคทริยาควิวงศ์รายงานจากสำนักงานเทศบาลตำบลแม่คือ และอย่าลืมติดตามผลงานของเราได้นะคะ ทางช่องทาง YouTube TPSO9 Channel นะคะ หรือว่า TPSO9 Chiangmai Channel แล้วพบกันใหม่กับ PS9 สวัสดีค่ะ